สำบายดีพี่น้องหลังจากกินตำหงแล้วเขาก็ สิไปต่อเอาแล้วเหรอ สิไปต่อมื้อนี้ก็ แม่บ่กี้เพิ่นสิกลับแล้วเพิ่นสิไปสวรรค์ จะไปส่งเพิ่นอยู่หนองนกเขียน ระยะทางก็ไกลเติบอยู่ฮ้อนก็ฮ้อน
บัดนี้ไปแต่เช้าจะเติบ
เดี๋ยว จะออกเดินทางเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้อหน้าก็ใส่เสื้อแดงแล้วนี่เหรอ
ว่าจะไปออกในเมืองก็ต้องใส่เสื้อ
เสี่ยวน้องนกเขียนมันก็ ไปส่งเพิ่นขึ้นรถ
ได้ยินฟังเลยได้สิไปส่งรถ
โดยสารรถรถอันนั่นแหละรถสองแถวเพิ่นเอิ้นบ้านเฮา
แล้วโตกลับมาหอดครับ
การเดินทางก็ประมาณ หกเจ็ดกิโลพุ่นละ เพื่อสิฮอด
ได้นี่นะหอยใส่มีหนหอยมองมันไหวอยู่บ่
นี่เด้แม่บอกกี้
โทรไปใส่รถไอ้เข็มบ่
แต่ทางหนาบ่
มาแปะทางไหนก็ได้ นี่ได้ได้ยังนี่นะ
หน่อไม้
คือเออนี่นี่ก็ได้
อือ
โทรโทรโทรหา
โอ้คือมาเปียกเลยน้ำหน่อไม้ได้นี่
แล้วกูไปตัวเราสมบูรณ์โทรหา
ยามัน
โอ้ยปีนทางใหม่เลยมันจังหน่อไม้น้ำจังบ่ถือ
พี่ไม่ไม่ได้ป่ะฮัมใส่นี่ได้ป่ะ
เออใส่รถ
หนึ่งล้าน อืม อืม
ตกไว้ก็ได้
มันจังบ่เปียกสูง น้ำ
ไปน้องเลย
ก็ยังอยู่
คิวคุยเสือเพื่อจะได้กลับบ้านแล้วได้อเนาะเอ้ยมาจากมือเลย บ๊ายบายดูบ๊ายบายดู
สาวบ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเล่นนะอีกเฮิงเฮิงว่าได้สิกลับลงมาเล่นอีก
จังแหละห้างเบิ่ง
เดินทาง
คือบอกว่าขี่กับไอ้เข็มบ่
เดินทางเฮิงยุไกลยุ
ขี่กับอีแม่
มีทีก็ได้ มีเขียนมาได้
อืมไป เดินทางไปน้องเดี๋ยว
ย่านน้องทางย่านนี่นะ
เท่านี้แหละถ้าถ้าถ้าแม่ไปเราเขียนก่อนเดี๋ยวสิ
เอาของ
เดี๋ยวสิเสร็จเดี๋ยวนะ
เดินทางแล้วไปน้องเลย นี่สิขึ้นไปเฮิงอยู่สวรรค์ค่ะหรือ
หมดแล้วใจก็จะลงมาหมดแล้วมันจะนอนมันจะนอนเขาก็จะพูด
เออ นั่งรถเท่าไรก็เพิ่นเพิ่นนั่งรถยังเมื่อนั่น
รถโดยสาร
รถโดยสารโอ้ ประมาณจักโมงจังฮอดจังฮอดนี่นะเมื่อเนี่ย
เมื่อนั้นประมาณเก้าสามโมง
ก็ระยะทางไกลสมควร อยู่ไกลเด้ เดี๋ยวเดินทางไปน้องเอ้ยอยู่น้อง อ่า แต่อันรถมันเข้าประมาณ รถมันออกประมาณจักโมงไม่ออกสิบโมงแล้วก็ออกเที่ยงเลยเนาะ
เออ
ออกแปดโมงบอกแปดโมงสิบโมงแล้วก็
โมงออกไปที่
เออ
สอง โมง
เออสิบโมงก็ออกอีกชุดหนึ่งไม่ว่า รถอันนี้เที่ยวแล้วก็รอบเที่ยง ນັ່ງອັນນີ້ຂຶ້ນສະຫວັນເທົ່າໃດ ຊາວຫ້າພັນບໍ່ ຊາວຫ້າພັນ ເບິດເທົ່າໃດແຕ່ເພິ່ນນັ່ງຂຶ້ນບ້ານເพิ่นน่ะ แม่แม่บ่าวกี้ เบิดเป็นแสนทั้งแสนพุ
เออพูดแล้ว
บาด ผู้ใดไปหาหน่อไม้เนี่ย โอ้เพิ่นได้หลายบ่ แล้วไม้เริ่มออกแล้วซะเนาะเบิ่ง
ไม่ เก่งมาก เขาเก่งเขาเก่ง
เออ
ได้
อ่ะทางแห้งใครอยู่
ยังอีลอย เขาว่าเมื่อเมื่อเมื่อเขาว่า เมื่อพอโน่โน่ โน่โน่โน่สินี่เดียวก็โน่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 
โนโน่ติ กำลัง
ก็ว่าไปตั้งเข้าใจกับแม่ดอก
ฮะสร้างบ่
ช่างรับตาคน
เออ
ว่า มีไงว่าบอกว่ามีไงแล้วเมื่อได้ อู้ มันบอกมีอีกลาอีกก็ได้ก็ได้ข้ามมา
<laughs>
ไปไปก็ได้เดือนแน่มันจักอย่างว่าว่า
คิดฮอดแล้วเนาะของ
อ๋อ
อยู่นำตลอดจ้ะว่ะ
ติดนั่นแล้วมันติดพอมันนั่น
ติดพ่อบ่
มาว่าบ่บ่ทันได้เดี๋ยวหาเลย
<laughs>
บอกนั่นบอกนั่นเลย
ระยะระยะทางก็สิไกล อ๋อมีเด็กน้อยผู้เดียวนี่
เดียว
เออ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ยังบ่ปู่ย่าน่ะยังเบิดบ่
กูบุก
เอ
ยาแล้ว
อ
เป็นลูกโอ๊กเลย
เออ
ลูกมันลูกสามคนเขาก็
พอดี ก็เจ้าก็แพงขนาดนั้นเด็กน้อยคนเดียวนี่โอ้ย เด็กน้อยคนเดียวเขาเจ้าก็แพงแล้ว
แม่บอกโอ้ยคนรู้จัก คนหน่อยนะคือเป็นตะแคงแท้
<laughs> ตาตาใหญ่ๆโอ้เออ
ตาดำๆก่อนนะ เป็นตะแคง
เธอมาได้แล้วเพิ่นสิลงมาเล่นอีกเนาะ
แล้วเออมันจะเกี่ยว
<laughs>
จากมาอีหลีรอบแล้วจากมานะอยู่จากมา
เออ
ทอดจากมา
เคยมากันเทื่อหนึ่งบัดนี้ก็ง่ายแล้วเราก็รู้จักมันก็ระยะทางก็รู้จักแล้วอะ
บางยังบ่ได้ยิน
เออ
แต่ตกกะที่แรกก็มาแบบเลยดำหน้าแรกก็บ่เห็นจนว่าผิดตกแรกก็บ่เห็นหากันได้มาสวัสดิ์มา แม่ตาโทรมาโทรไป
เออ นั่งรถโดยสารเธอก็บ่ได้เมาที่ผู้น้อยนะ
บ่มีแต่แม่ได้เมาห่างไปห่างไปห่างกัน
<laughs>
ลูกฟัง เมาเลยได้
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
เข้าต่างหากแล้วอ่ะ
บ่ครับบ่เอาบ่ได้เอารถให้ให้เมื่อกี้ก็ได้
มาไป
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็น ห้องปกครองบ้านหรือว่าบ่องศูนย์รอรอรถโดยสารนั่นแหละ
ถ้ามันเข้าในเด้ออันลุงแอร์มาหนังไม่ยังเธอกันนะ เขาจะซื้อเลขเงินโทษเขามาบอกมาเด้อ
บรรยากาศ
มาบอกซื้อเขาโทษบอกว่าซื้อมือลอย
ไอ้
ลุงแอร์แอร์น้องลุงคงขนาด
ไอ้กดนะ
อืมมันหนังเนี่ยไปกัน
เพิ่นพันคิวบ่
เออ
โอ้ย
สิเป็น บ้านหยัง
พันมันพันมันหนักไปได้
เบิ่งก่อน แขวงสะหวันนะเขตเมืองสองคอน
ไปอีกใบหนึ่ง
บ้านพัฒนาน้องบ้านน้องนกเขียนพี่น้องเอ้ย ศูนย์รอรถ
กินได้ไหมพี่
กินหยังก็ได้นะบ่ยากดอก
ไม่มีขาย
เดี๋ยวรอรถ เอ๊ะจะได้กลับแล้ว
ให้ทุกคนติ่งนะ
เออว่ะ
บ่บ่
มันลงมา
หาสาวงามไหม
เพิ่นเมารถอยู่บ่ผู้น้อยนี่หรือเจ้าเป็นคนเมาเอง
อู้มาสุภาพเป็นยัง
คุณพี่จะมา
เด็กโลดใช้ได้สิบสาม
<laughs>
แม่มืออันนี้เขียวไปซื้อเขียวไปซื้อไปเลยโหลด
มาซ้ายเมื่อไหร่กินสิเป็นยัง
นี่ฮะนี่นะในหลังนี่
บ้าบอกเขาจะไปหลิ
กี่เอาเอ๊ะไรโอ้ย
เดี๋ยวรอรถนะเว้ย
หากแล้วแต่
เอาใช้ต่างหากนะโอ้ยมันเราเลย
บ่บ่
รอรอรถมาแต่ปากซองให้หน่อย
บ้าแต่เอเออทูสาวตื่นใหม่
แม่เบากี้มันจะได้ขึ้นเนื้อผู้จักอยู่อยู่แขวงใดเมืองใด แขวงใดเมืองใดก็บ่ฮู้ ขี่รถแต่นี้ก็จนค่ำพู้นแหละเบิ่งสถานการณ์แล้ว
ทำมันเรือสีไหม โอ้รถไฟคือแห้งว่ะ
รถนี่เลย โอ้ยรถกับโบล่างมันจักดี
บอกอยู่แล้วจะดำหน้ายังหมดละ
<laughs>
เป็นงานเนาะ
เออนะ ขี่รถล่าง
ได้ยังบ่จักเพศนะ
เดี๋ยว
เรื่องอะไร
เศร้าเก้าเอ้ย
จักเพศ
อ๋อรถแก่เขากระโดดเถอะ
เอาเงินกีบไปให้เขา
งาน
เสียงรถโดยสาร
สียังก็แล้วก็อยากคือเว้นว่าอย่าง
ยืนหน่อยหนึ่งจะตุกจะได้นี่นะ
น้อยหนึ่งก็คือว่าน้อยเว้ยสิยินให้
บอกแม่นะ
อ่าหนึ่งพอ
แม่ไป
น้ำมันยังคือไหลกันหรอ
ได้รถให้แน่
น้ำไม่ เอาออกตู้เย็นมันก็ละลาย
ยังรอรถพี่น้องเลยเดี๋ยวเพิ่นขึ้นรถพอเลยจังสิเมื่อเพราะว่า รอรถซะก่อน
กูมีได้เงินกี่บาท เออกูมีได้เงิน อ่ะ
แม่รถน้อยรถ ใหญ่นะ
มันออกเที่ยงบ่แต่เก่าวะ
แม่โอ้ย
กูละบอก โอ้ย อีเติมน้ำมันไปมึงหาพงเฮียน
มือเดียว
เติมน้ำมัน
มันจะว่าโทรไปยังเพิ่งมือเดียวนะพอมาทาง
อะไรกัน ไม่เล่นแสกเล่น
รถมาแล้วพี่น้องให้ส่งเพิ่นขึ้นรถก่อน
โอ้ยเกี่ยงเดียว
ทุ่งอิหยังกระปูก็ไปมันตายแล้วบ่ เอาลงให้แล้ว
ใจแต่คือผมยาย
โอเค ไปไปไป โชคดีโชคดี
เออว่าแม่ว่า
เพิ่นสิเมื่อสวรรค์แล้วก็แม่บอกกี้ก็สิเมื่อใส่แข้งขมวนพุ่นแหละนั่งรถเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวไปเติมน้ำมันจังเลยเฮา
นั่งเลยใช่ป่ะ
นั่งเล่นซะก่อนแล้วพาไปใจ นั่งเย็นก่อน ส่งไปขึ้นรถแหละจะน้อยสิไปเติมน้ำมันแล้วก็สิกลับ นั่งเย็นซะก่อนจะข้าวไปหน่อย เติมน้ำมันจากสิบพัน
คันเอาเงินบาทเติม
กลับมาหอเทือนแล้วพี่น้องเอ้ยไปส่งเมย์บอกกี้ก็ได้ หอนพี่น้อง โอ้ยเพิ่นยังกระแดดกระแดดกระโดดแท้นี่บ่ เดี๋ยวสิไปซีเขาจังหน่อยบ่ กี่ว่าสิไปแต่เช้าพี่น้องเอ้ยได้ไปหันไปนี่เดี๋ยวบ่ได้ไป เราสิไปซีเขาตอนเที่ยงๆแหละ โอ้ย สีขาวแล้วสิเลยไปเรียนบ้านโนนบ้านโนนสูงเลยว่ะ บ้านเบาฝั่งลาวเลยสุเพิ่นพากันเฮ็ดหยังอยู่บ่ได้ไปแต่เฮิงละ ไปสีขาวเลยแต่ว่าตอนแรงๆมาแวะเอาเขาเลยเลย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านคนรวยเพิ่น ตกแต่งแบบ หรูหราไปเลย เดี๋ยวก็ปิดคลิปไว้สำนี้พี่น้องเอ้ย หากมาหอดฮ้อนหอด ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ